หันหันใส่หน้ากล้อง
เหลา
เบิ่งเบิ่ง
จ้า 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 จ้า
สวัสดีน้องสู่ทุกคน <laughs> พ่อกับน้อง น้องยังนี่
ไห
น้องไอ มาพี่มาพี่ พี่น้องเอ้ยแต่ละมือเสื้อสีแม่ถ่ายคลิปนำเอาขนมจ้างเอา อันนี้ขนมผู้ใด
ไอ
พูดหันไปบอกปลาลุง
จ้า
ขนมน้องไอ ตะกี้กูคือว่าได้กินดีปานนี้ น้องยังนี่ น้องยัง
ไม่
แล้วนี่เอาบ่เนี่ย
เหลา เหลา
ให้อุ้ม
จ้า
ให้อุ้ม มา อร่อยไหมคะ
ใจ
แซ่บปะ
ตรงนี้
บ่เบะ เอาขนมจ้างเอาพี่น้อง
จ้า
แต่ละมือสัวสิได้ถ่ายคลิปนำ
จ้า
ถ้าบ่มีขนมรอเนี่ยโอ๊ยก่อยไปปั่นจักรยานเล่น อร่อยไหมคะ
จ้า
อร่อยค่ะ น้องไอายานยัง
พี่เบา
พี่เผา <laughs> น้องไอยานพี่เป่า
อยู่ปุยพี่เบา
พี่เป่าอยู่หม่องได้
หนึ่ง
มันอยู่ใช่พี่เป่าอ่ะ
หนึ่ง
อยู่ในห้องไพ่ น่ะบ่แซ่บได้เค้กกล้วยหอม เพิ่นมักนี่พี่น้องเพิ่นมักบัตเตอร์เค้ก มาแต่เมืองบ่บ่มีขนมกะแล่นลัด อีตนซาด
จับแกะ
แซ่บแซ่บ
เบอร์
บอกป้าลุงนะน้องไอยานหยังก่อน
พี่เป่า
พี่เป่า <laughs> น้องไอยานพี่เป่า
พี่เป่า
น้องไอยานแห้งบ่
พี่เป่า
ยานแห้งผีเป่าบ่ ผีเป่ามันเฮ็ดเสียงแนวเด้ แห่ <laughs> รู้จักเบิดแต่ว่ายามไห้นี่บ่รู้จักหยัง
พี่เป่า พี่เป่า เงา
ยามอาบน้ำนี่บ่รู้จักความ
แมว แมว
เบแล้วมันโบเบแล้ว น้องไอน่ารักไหมคะ
ยายะ
น่ารักอืม เอา น้องไอน่ารักไหมคะมาแต่บันเขียงพี่น้องมาแต่ซื้อ แนวเปลี่ยนลงสีน็อตให้อีพอเนาะ ได้ไก่มาตัวหนึ่ง อีพอเราจมอยากกินผัดไก่ใส่บะเขือพี่น้อง ผัดไก่บ้านเนาะ เมื่อวานแวะตลาดบันแกนบ่มี ก็เลย ซื้อไปบันเขียงมื้อนี้ก็เลยซื้อ ซื้อไก่มาพี่น้อง ตัวซ้ำนี่ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยตัวน้อยๆนึง ก็ส่ำอยู่ลาวก็แสนหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันเป็นไก่บ้านแท้ๆเลยเนาะพี่น้อง ก็ส่ำอยู่ลาวแหละตัวละแสน แต่ว่าผมก็ยังว่ามันแพงอยู่ ประมาณ อ่าร้อยสามสิบก็พอซื้ออยู่ แต่ว่านี่ร้อยห้าสิบก็ โอ๊ะก็ช่างเขาเจ้าดอกค่าลกขนเพิ่นเนาะ มีเครื่องในให้นำเด้พี่น้อง อะ อะสิผัดใส่บักเขือแล้วก็ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลง
อา
ใส่บักเขือใส่นี่ครับพี่น้องใส่พริกไทยอ่อนเนาะ พริกแกงนี่เราสิเอามาตำใส่ซื่อตำใส่อันนั้น หัวสิไคร้เราสิตำหัวสิไคร้ตำพริกแกงใหม่อีกเนาะแต่ว่าเอานี่มาเอาสีมันซื่อๆตำใหม่มันจั่งสิหอมพี่น้อง กับบักเขือ นี่ครับ บักเขือซาวบาทในส่ำนี้ล่ะ ก็พอซื้ออยู่ครับยามนี้ผัก บ่แพง แต่ว่านี่ส้มผักพี่น้องสิบบาท ผมเป็นคนมักของดองพี่น้องมักส้มผักมัก อะไรกินกับป่นเนาะ ซดฮอดน้ำเหมือนเดะครับเนี่ย ผมอะ น้ำมันเป็นน้ำข้าวข้าวม่าเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอาน้ำข้าวม่าใส่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ลุงสิเฮ็ดแนวกินเด้บาดนี้ ลุงสิเฮ็ดแนวกิน ของผู้ใดล่ะนี่ บุญพรของพี่มตัวนี้ อ่ะบ๊ายบายป้าลุงก่อน ลุงสิเฮ็ดแนวกินบ๊ายบายป้าลุง
ไร
จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย ขอบคุณค่ะ
น้ำ
เออว่าแต่มีขนมนี่บอกหยังก็เฮ็ด ไปพี่น้องอย่ามาเฮ็ดแนวกินกันเดี๋ยวดังไฟ อ่า แล้วก็สับไก่ก่อนครับ ไปไปหายาเด้อ ยาหัวสวนนี่พุ่นเด้อ
ดา
จ้า ไป มาพี่น้องมาผัดกันครับ อันนี้ไก่บ้านที่เราสับไว้แล้วเนาะ นี่ใบกะเพรากะเพราโพนเด้อพี่น้องกะเพราใบบาง มันสิหอมเป็นพิเศษเด้อพี่น้อง อันนี้ พริกไทยอ่อนกับใบมะกรูดแห้งเนาะ ข้ามไปเก็บ เอาใบแห้งอยู่ในตู้เย็นใส่ มะเขือฝานแช่น้ำไว้ล่ะครับพี่น้อง แล้วก็พริกแกงเนาะเราตำใส่กะปินำ มา มา ผัดกันครับจ้า ตั้งกระทะครับพี่น้องใส่น้ำมันเนาะ น้ำมันได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิใส่เครื่องแกงนะครับ ที่เราตำไว้นะ ลงไปนะครับ ผัด พอเครื่องแกงหอมนะครับเราก็สิเอาไก่ลงไปผัดกับเครื่องแกงก่อนเนาะ หลายคนผมเห็นเขาเจ้าเอาน้ำใส่เลยเนาะ ถ้าน้ำมันเดือดเขาเจ้าจั่งใส่ไก่นะครับ แต่ว่าผมอยากเอาไก่ไปผัดกับเครื่องแกงให้มันหอมก่อนเนาะ เครื่องแกงตำ ตำผักชีไทยใส่อีกอะ มันสิหอมเด้อพี่น้อง มันสิมีความหอม หอมขึ้นเนาะ ก็พริกแกงตลาดเราสิใส่ใบมะกรูดครับ ใส่ไก่ลงไปผัดครับ ไก่บ้านเนาะ ผัดไก่บ้าน ใส่บักเขือ เรือนผมเอิ้นผัดเผ็ดเด้อพี่น้อง แต่ทางอื่นเขาเอิ้นอิหยังดอก ผมเฮ็ด เฮ็ดแบบนี้มาตั้งแต่เฮ็ดแนวกินเป็นเนาะ แต่น้อยอีพ่อเฮ็ดแบบนี้ให้กินเนาะ ก็เลยแบบเอิ้นผัดเผ็ด เราสิปรุงรสนะครับ ใส่รสดีนะครับ ซีอิ๊วขาว เฮ็ดให้ไก่มีความนัวนะครับ แล้วก็ใส่ซอสหอยลงไป ผัดให้ไก่ รวนให้ไก่ ผัดให้ไก่สุกเนาะ สุกจักแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะพี่น้อง เราจั่งสิใส่น้ำเนาะ เพราะว่าไก่อ่อนอยู่พี่น้อง มัน มันสุกง่ายอยู่แล้ว โอเคพี่น้อง ไก่สุกระดับหนึ่งแล้วนะ น้ำล้างครกครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับ ใส่น้ำล้างครกลงไป สิบ จนว่าไก่เดือดพู้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เราจั่งสิใส่บักเขือลงไปนะครับ จั่งสิใส่พวกอันนี้ลงไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกอีกจักหน่อยก่อน หลายคนก็บ่มักน้ำหลายเนาะ แต่ว่าเรือนผมมักน้ำหลายกินกับข้าวเจ้า อื้อ จั่งเดี๋ยวน้ำมันก็บก นี่ครับ สีสันก็สิแดงจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราสิปิดฝาถิ้มไว้จักคราวครับ ให้มันเดือดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไก่อ่อนพี่น้องมันสุกง่ายอยู่เนาะเพราะว่ามันยังเป็นไก่น้อยอยู่ สิใส่บักเขือนะครับ เรือนผมมักบักเขือเด้อพี่น้อง แช่ จนน้ำคืนมันออกก่อนพี่น้อง หม้องมันบ่ถูก น้ำมันก็ ดำเนาะ แบบมันหงายขึ้นน่ะหั้นน่ะ เดี๋ยวสิใส่น้ำตาลลงไปนะครับเพราะว่าเรายังทันได้ใส่น้ำตาล จักช้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็ สิใส่ อันนี้ ไอ้ ใส่พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็พริกซอยนะครับ ลงไปแล้วก็คนถ้าบักเขือสุก ระดับหนึ่งนะ เราก็สิปรุง เพราะว่า ผักมันสุกต่อได้อีกเนาะหลังจากเราปรุง เดี๋ยวเราจั่งสิมาชิมกันบักเขือสุกจักหน่อยก่อนครับ จั่งสิใส่ใบกะเพราเนาะ ปิดไว้อีกจักหน่อยครับ บักเขือเริ่มใสแล้วก็สิปรุงนะพี่น้อง เดี๋ยวสิชิมมันก่อนครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ขอน้ำตาลอีกนิดนึง ก็บ่เผ็ดดอกพริกไทยเนาะ เครื่องแกงไทยมันบ่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วคันบ่แม่นเครื่องแกงใต้อะพี่น้อง เครื่องแกงใต้นี่โอ้สุดยอด เผ็ด ใส่ใบกะเพรากันครับ เรา เราผัดบ่ค่อยแห้งเนาะทางอื่นเขาก็สิผัดแห้งถ้าว่าผัดเผ็ดนะครับ อันนี้เขาสิเอิ้นมันสิออกแกงป่า ออกแบบอิหยังพู้นล่ะพี่น้องมันบ่คือหลายคนเพิ่นทักมาถามอยู่แบบทักมาคอมเมนต์ว่า อันนี้มันบ่น่าสิเป็นผัดเผ็ดนะเพิ่นว่า ชิมเบิ่งตอนใส่ผักกะเพราก่อน อืม ออกเผ็ดๆ กลิ่นมันนะพี่น้อง ดับแก๊สแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งก่อนพี่น้อง โอ๊ย ลืม นี่พี่น้อง น่ากินปะ เดี๋ยวเราสิ ตักใส่หม้อเนาะ เทใส่หม้อ มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน อีพ่อเลากินแล้วเนาะ แม่เลาก็ทันได้อยาก เลากินเค้กกล้วยหอม น้องอัยกินบ่เบิดนั่น ไปแล้วเนาะ น้ำซุปซดร้อนร้อนครับพี่น้อง น้ำต้มไว้สิเฮ็ดข้าวเปียกหั้นล่ะ มันกินบ่เบิดเนาะ น้ำกระดูกหมู พริกน้ำปลาครับ ข้าวเจ้า ข้าวสวยร้อนร้อนครับ มามาพี่น้องกับบักโม กินข้าวแลงนำกันครับ กินคนละเทื่อ เรือนผมเนี่ย ผู้ใดอยากก็กินครับ แต่งไว้ มาครับ มากินข้าว มาครับพี่น้อง แสงก็สิแปลกๆนะเนาะ ผมใส่กล้องหน้า ตั้งถ่ายเลย กินคนเดียวเนาะ ราดพริกน้ำปลาไป บีบบักนาวใส่แล้วก็ซอยอันนี้ใส่นำเนาะพี่น้อง ซอยบักพริก ซอย หัวกระเทียมใส่ครับ แนวกินเราเฮ็ดเองมันก็สิแซ่บกว่าซื้อเขาเนาะพี่น้อง แซ่บกว่าซื้อตลาด เพราะว่า เราเฮ็ดเองมันถูกใจเราเดะครับ อยากได้รสใดเราก็ เรากินรสใดเราก็ปรุงเอารสนั้นเนาะ อืมพริกไทยเผ็ดได้ใจอีหลี มันบ่เผ็ดเลยคือบักพริกปกติเลยพี่น้องพริกไทย ที่เผ็ดร้อนร้อนเผ็ดโดนโดน เผ็ดเยิ้มๆอะครับ แล้วก็เผ็ดโดนพร้อม เผ็ดนานนะครับ อืม ผู้ใดมักเผ็ดร้อนก็บักพริกไทยนะครับตอบโจทย์ ผมนี่คนหนึ่งกินครับ ผมมักกิน แต่ว่า กินแบบพอดีเนาะ คันเผ็ดก็เซากิน ที่เป็นไข้นำล่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วสิไปกินยานอนเลยเนาะ แปรงฟันกินยานอนเลย ซดน้ำซุป อย่างที่บอกแล้วเรือนผมมักบักเขือเป็นพิเศษครับ เมนูบักเขือบ่ว่าจะเป็นซุป แกงใส่หั้นใส่นี่มักเบิดครับ หาบักพริกไทยก่อน คำใหญ่ใหญ่ครับ คือเผ็ดแท้ล่ะ หือ เดี๋ยวสิปิดคลิปก่อนพี่น้อง มันสิยาวโพด ข้าวเหลือส่ำครับ เอาคลิปนี้ก็เหลือไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาเนาะ เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้าครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย